Go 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 go
จงยื่นมือฟ้าถึงเธอคนที่เธอลงบนและเราดังนั้น
ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอาร์มริมเลวันนี้อยู่กับเจ้า Yamaha MT ศูนย์ เจ็ด ปี สองพันสิบห้า นะครับผมคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับผมคันนี้เขาทำสีล้อมาเป็นสีมิ้นท์นะครับผมสวยมากเลย มาเรามาไล่ของแต่งกันเลยอย่างแรกนะครับที่เราเห็นครอบครอบกาดหม้อน้ำนะครับผมซ้ายขวา กันล้มซ้ายขวานะครับผม แล้วก็มีชิวหน้านะครับผมสวยๆเลย ตรงรุ่นด้วยของโมโตซ่าชิวหน้าด้านบน การเบรกการคลัตช์แต่ง แล้วก็มีคาร์บอนอันนี้นะครับ สวยๆเลยแล้วก็ กันรอย มีกันรอยมาด้วยคันนี้ ไล่ท่อมาเป็น เอส ซี Project นะครับผม แล้วก็พักเท้าแต่งครอบสวิงอาร์ม สวยๆเลยยางหน้าหลังเหลือๆเป็นของ Conti Attack สอง มาเรามาดูเลขไมล์กันคันนี้ อ๋อมีที่จับโทรศัพท์ด้วยครับ แล้วเลขไมล์สองหมื่นหกนะครับผมมาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง อ่า เสียงนุ่มๆเลยเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟัง ถูกใจสายลั่นครับผมคันนี้ อันนี้เป็นเครื่อง ซี พี ทู นะครับผมเป็นเครื่อง Crossplane ของ Yamaha ก็ท่านใดสนใจติดต่อรถคันนี้ติดต่อได้ทางเพจ RR superbike ส่วนรายละเอียดรถเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ